โอ้ มาอย่างหลายเลยพี่น้อง แต่ว่าปัญหามันเนี่ยหมอนี่แหละ แมม ขึ้นรถ ขึ้นรถนอนเร็ว มันจะตำกล้องผมพังอยู่เดี๋ยวนี้ ได้หลายแล้ว ผมเปิดประมาณ 10 นาทีครับ พื้นที่เนี่ยผมเอาน้ำหดเด้อครับนี่ หมู่นั้นมันเป็นดินทรายครับนะ ก็ผ่านไปเกือบ 20 นาทีครับพี่น้อง เนี่ย ปิดเสียงยังไต่มาอีก อัน เก็บครับผม มันเริ่มตายครับ เอาไว้โดนบ่ได้ ครับ สวัสดีครับผม พ้อกันกับอีสานเขียวครับ กับผมพรานอ่างครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาขี้ตั๋วแมงจีซอนครับมื้อนี้ มากับหมอแมมก็แล้วครับ นายุ <laughs> เป็นหมู่ยามมื้อคืนครับพี่น้อง เอาลองเบิ่งครับ มื้อวานก็ได้หลายอยู่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายครับ มื้อนี้มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง เครื่องเสียงเฮาครับผม นี่ครับ ขยายเฮา เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ดังดีครับ ใส่กับแบตมอเตอร์ไซค์ครับผม นี่ เอาขั้วลบใส่นี่ คือว่าดังกากเลย อันนี้ครับ ขยายรุ่นใดก็บ่รู้ดอก ไปยืมเขามากันครับ ปากฮอนเฮาก็เอามาแต่นำพ่อใหญ่แจ็คครับผม ลาวค้าของเก่า <laughs> มีแต่ของถืกๆครับ พุ่นดอกหนึ่งครับ เป็นลำโพงกระปุกธรรมดา ออกสองทางครับมื้อนี้ เครื่องเสียงเฮา ลองครับ จะมาบ่มื้อนี้ มื้อวานนี่มาหลายแฮงเลย แม่มๆ เอา เดี๋ยวเปิดเบิ่งครับผม จักแป๊บหนึ่ง เฮาก็สิเสียบปุ๊บ มันก็สิเข้านี่แหล้วครับ ผมใส่เมมมาเด้อนี่ นี่คือเมมครับ เดี๋ยวก็หนีหมอนั่น เดี๋ยวก็อยากไล่นั่น โอ้ ดังแฮงเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็ขึ้นรถนอนแล้วนี่ โอ้ เปิดคราวเดียวมาแล้วพี่น้อง ไปแล้วหนึ่งตัว มาไวอยู่ ครับตัวหนึ่ง สองตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นี่นะพี่น้องเบิ่งเอา เดี๋ยวผมจะย่างเงียบออกสักหน่อย เอาตามนี้ครับ ลองเบิ่ง แมม แมม หนี เอ้ย หมอนี่ไหม ส่องสายไฟด้วยนี่ โอ้ มาหลายครับ มาหลายอยู่ ถือว่าแจ๋วเลย เดี๋ยวจะไฟแบตอันนึงครับ นี่ ใส่กับด้ามเสียมครับพี่น้อง โอ้ มาหลายแฮง แมม แมม นี่ เอา แบบนี้ครับพี่น้อง เปิดแป๊บเดียวมาหลายแล้ว เออ มั่วดาดังเด้อ เอา <laughs> โอ้ย บักแมมมันมั่วครับพี่น้อง แมม เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงครับผม โอ้ มาอย่างหลายเลยพี่น้อง แต่ว่าปัญหามันเนี่ยหมอนี่แหละ แมม ขึ้นรถ ขึ้นรถนอนเร็ว มันจะตำกล้องผมพังอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ครับ มันซ้อนเฮา โอ้ เอาไปใส่เบ็ดครับ สุดยอดเลย นี่บักใหญ่เลยเพีย แต่ว่าช่วงนี้แมงจีซอนบ่ค่อยไข่ครับ ตัวกำลังพอใส่เบ็ดครับ โอ้ย ลงเอิ้นมาแต่หึงเนาะ หมอนี่เนาะ เบิ่ง กัดแมงจีซอนตายเบิด แมม อู้น ยำกินพร้อม <laughs> เฮ้ย ลำโพงสิตกน้ำ หมอนี่ไหม โอ้ ต้องเอาขึ้นรถแล้วพี่น้อง บ่ไหวดอก เดี๋ยวหมอนี่ขึ้นรถจะไหวก่อน แมมมาขึ้นรถนอน ไปแล้วครับ เอาขึ้นรถก่อน ขึ้นไปอยู่หั่นเลย บ่ต้องลงมาเลย หยุด แม่ม เว้ย ตาย ตาย เป็นสิเก่งเบิด <laughs> สายไฟนี่แหล้วมันของกัน ผู้ใดซาเนาะบัดนี้ พาหมามัน นั่น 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 โอ้ย เดี๋ยวแก้ปัญหากันพี่น้อง บ่ไหวแล้วจังเสีย โอ้ ปัญหานี่อย่างใหญ่หลวงเลยพี่น้อง มันเล่นท่าคุบกินแมงอีซอนน่ะ หมอเนี่ย บ่แม่นกัดซื่อได้กินพร้อม <laughs> โอ้ย หัวเคยเห็นแหละหมากินแมงอีซอนพะนะ ได้หลายแล้ว ผมเปิดประมาณ 10 นาทีครับ พื้นที่นี่ผมเอาน้ำหดเด้อครับนี่ หมู่นั้นมันเป็นดินทรายครับนะ ถ้าเราบ่เอาน้ำหดนี่มันหม่นครับ ได้เกือบ 50 ตัวแล้วมั้งนะ เดี๋ยวเก็บรอบแรกครับผม ปัญหามันคือบักแมมนี่แหละ โอ้ย หลงพามาถึงเนาะ ซุมื้อมันคือบ่กินจังซี่ เดี๋ยวเก็บก่อนรอบแรกครับ มันจะตาย ว่า มันจะตายก่อน คันมันหลุมน้ำโดนมันตายครับ ถังเลยใส่เป็นถังจ่อฝาจังซี่ครับ เห็นบ่ล่ะ เห็นอยู่เนาะ บักแมม แมม เอ้ย โอ้ ได้หลายแล้วพี่น้อง มันก็ไต่ออกสู่ทางเถอะล่ะ ทั้งไต่ทั้งบินบ่เนี่ย เอ้า โอ้ย มันสู้มือไฟบ่ได้ดอกผมว่า มันไต่ออกเด้นี่ บินออกกะพ้องกัน เอา เอาครับผม รอบแรก แหกมันบ่ถึง 10 นาทีดอก หลายครับ เดี๋ยวเปิดอีกหน่อยครับ เดี๋ยวมาสรุปผลนำกัน จอมป่วนอยู่นี่ละ เอาคัก กินมันอิ่มเลย ปัญหามันนี่ก็คือว่า มันแล่นของสายไฟครับ มันเอาลำโพงไว้ต่ำบ่ได้ เอา เดี๋ยวเร่งเสียงจักหน่อยครับผม เดี๋ยวให้น้ำปูก่อน พี่น้องเบิ่งอยู่นี่เด้อ เบิ่งบักจอมป่วน ว่าดังแฮงเด้อพี่น้อง เอาครับผมก็ผ่านไปประมาณ15 นาทีครับ มาหลายครับ ได้ละ โอ้ อิ่มแมงจีซอนไปหลับแล้วพี่น้อง <laughs> บ่โดนครับ ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่ หิวนอนแล้วคือเด็กน้อยละ เก็บครับผม ใส่ตะแกรงบ่ทันกินครับ กำมาเลย คันปล่อยไว้โดนมันเหงาน้ำครับ มันตาย หลายเลย เกือบโลเลยครับนี่ แป๊บเดียว อันนี้ผมลดเสียงเลยครับ มันเลยบ่ค่อยมานี่ หมากฮอนเฮาดังจุใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเปิดเสียงมันก็มาอีกครับ นี่ก็เหลือมาเรื่อยๆอยู่ มันหมุนครับ หมุนอยู่ข้างๆนี่หลายครับ อ่ะ โอเคครับ อ่ะ ทำจะไปใส่เบ็ดครับ แป๊บเดียว มื้อมันมาก็มาเด้อครับ มื้อบ่มาก็บ่มาจักตัวเลยเด้ ตัวหนึ่ง เอา เดี๋ยวเร่งเสียงก่อนครับผม เห็นมาอีก จวด ก็ผ่านไปเกือบ 20 นาทีครับพี่น้อง เนี่ย ปิดเสียงยังไต่มาอีก อัน เก็บครับผม มันเริ่มตายครับ เอาไว้โดนบ่ได้ ใจเสาะเถอะวะ <laughs> ก็ไต่เขียดโม่นะครับ บ่มีดอก ได้เขียดโม่น้อยตัวเดียวนึง ก็สิเอาไปใส่แหนบครับ เขียดอีโม่ ฝากติดตามครับ ผลงานใส่แหนบเฮา ว้าย คือดังดีเถอะวะ คนจักหน่อยก่อนนะ ดังแฮงโพด <laughs> เขียดโม่บ่ออกครับมื้อนี้ มาเรื่อยๆครับ ถ้ามันไต่สอดแจ้งนี่ โอ้ย ได้บ่หน่อยแล้ว <laughs> เอาไปบ่หลายครับ เอาไปพอได้กิน คนที่บ้านเขาต่อหลายเลยครับ เขาเปิดสอดแจ้ง หลายแล้วพี่น้อง มดแดงหลายครับ โอ้ย หมู่มาบ่ถึงกะ ซุมโดนมดแดงกัดกะหลายครับ เอาขึ้นเบิดก่อน จะตายซะ เบิ่งพี่น้อง มดแดงคักอีหลี จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวเต็มเลยครับ มดแดงนี่กัดเร็วครับ กัดแมงจีซอนทันเสยไหม นี่ ไม่หน่อยๆ เลยครับนี่ เจ้าเนี่ย คุณหนึ่ง มุดดินกัดเก่งๆ จะได้มาเสียดมดแดงเลย ตัวหนึ่งนะ เรียนอยู่นี่ก็มี เรียนลงมาหยัง อยากถึงมดแดงก้อยดิ เอาเปิดอีกจักครึ่งชั่วโมงครับผม เดี๋ยวไปหาเบิ่งเขียด อันน้ำคลองมั้ง อยู่น้ำไหนาบ่มีเลย โอ้นลูกพี่เฮาอ่ะ โอ้ เด็กตื่นแล้วเอา <laughs> โอ้ย ถ้าเป็นหาวเล่นเวียนอิ่มแมงจีซอนติ นอนนอน ซ้ำเด็กน้อยเบิ่งหมอลำเหรอครับพี่น้อง จอบแต่สินอน ไปไต่เขียดโม่บ่ไปนำเลยมัน <laughs> เบิดสภาพ <laughs> บักแหมม เอานี่ ขนาดเก็บไปมันลงหลายแล้วครับนี่ 10 ตัวแล้ว เดี๋ยวอีกรอบนึงครับผมแล้วกลับบ้านแล้ว หาเบิ่งเขียดโม่อีกกัน พอได้ใส่แหนบครับ เนี่ย มีเขียดโม่หน่อยมาตัวเดียวใส่ละ เห็นบ่ ตำนั่นแหละครับ บ่หมาน ไปติดตามครับ มันก็มาเรื่อยๆ อยู่เนี่ย คันเร่งเสียงขึ้นนะ โอ้ นี่ดังไกล ยันดังมายังไกลเลยพี่น้อง 500 เมตรนี่สบายเลยครับ ลำโพงบ่มียี่ห้อ <laughs> ทนครับ ได้แล้ว เอา พอแล้วครับพี่น้อง กะตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม 15 ครับ มึงมดแดงเจาะ โอ้ย ตัวนี้นะ ตัวใหญ่แหละ เสียดายเว้ย ไปลงถังซะ เจ้า บุ๊บ เอาก็นี่แหละครับผม มันเริ่มลมแล้วครับ ดึกๆ มา เริ่มลมแล้ว ทีนี้มันบ่ค่อยมาแล้วครับ แมงจีซอน มันมาแต่เว้นๆ ไม่ มดแดงอิ่มเลยมื้อนี้ <laughs> สุดรอเฮาไปใส่ละ เฮ้ย เฮ้ย แมม เป็นไง <laughs> อยากกลับบ้าน เอาเก็บครับผม เอาเก็บพอได้กินครับพี่น้อง ลงมาหยังสิพากลับบ้านเหรอ อันนี้ก็เป็นเสียมเฮาเด้อครับนี่ ใส่มาขุดดินนี่แหละ ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง โอ้ย ฮ้อน บ่ขี้ไล่ดอก รอบนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 2 กำ 3 กำ เอาไงเด้อ เอามีส่วนสมหนามัน เขียนมันจ่อกับผายยามแล้งเนาะ เอ้ย ตายเบิด นาดินทรายนี่ครับ แถวนี้ อยู่ใกล้นาผมแหละครับเนี่ย นาผมนาดินทรายเนาะ จัดการมันก่อน จ่อกับผายยามแล้งเนี่ย โอ้โห หม่องใดหัวงานคือว่าเสร็จเข้าเบิด <laughs> เฮาก็สิทำการถอด เบิ่งเทน้ำลงนี่ แตกซวดเลยบ่ ลงบ่ มันบ่ค่อยลงดอก เพราะว่าผมหดน้ำครับพี่น้อง เอา ได้ดอกครับ บางโลหนึ่ง ไปดอกแม่มคุบ คุบเถอะแม่ คุบ <laughs> ไปพี่น้อง กลับบ้านครับผม เอาคุบเข้าไป อิ่มไป <laughs> ก็ได้หลายอยู่ครับผม ต่อประมาณ ผมมาต่อตอนทุ่ม เกือบ 2 ทุ่มครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม 15 ชั่วโมงน้อยๆครับ โอ้โห มันน้อยๆเด้อครับ พู้นน่ะ ส่ำนี้ก็ 100 กว่าตัวเด้นี่ ตามที่เคยไปใส่เบ็ดมา มีแต่แมงอีซ้อนต่อยๆครับพี่น้อง พู้นน่ะ ไป ค่ำคืนนี้ขอกลับบ้านนอนก่อนครับผม เดี๋ยวตนลูกชายละ เอา เอาคัก เอา คุบ <laughs> กินหนแมงอีซ้อนหนไหม เสียบบันไดวะ ไปมาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม อีสานเขียวครับ กับพรานอ่างครับพี่น้อง เดี๋ยวฝากติดตามคลิปดักกบมาพร้อมครับ ดักกบเหยื่อเขียดอีโม่ครับพี่น้อง มาหันกับไปจับมาน้อยหนึ่งครับนี่ เขียดอีโม่เฮา เดี๋ยวจักเจ็ดแปดตัวนี่แหละ หายากครับช่วงนี้มันบ่ค่อยออก มันแล้งเกิน คลิปนี้ขอลาไปแล้วครับผม ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับผม มื้อเช้ามายามกบนำกันพี่น้อง ใส่ไว้แปดหลังครับ เป็นใดก็ติดตามครับผม ล้างแค้นสระเก่า <laughs> มันเฮ็ดเขียดหมูเสียครับผม ไปลาไปแล้วครับ มอมแมมครับ มอมแมม แมม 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 เอา บ่สนลูกแล้ว เอา ปุ๊บ คุบ เอ้า เอ้า <laughs> ไป ความน่าฮักครับผม คนกับหมามันก็ชีวิตก็พอๆกันแหละครับ เลือกเกิดบ่ได้ดอก อยู่กับคนทุกข์คนยากก็มันก็หากินพอส่ำนี้แหละครับ